สวัสดีค่ะ และวันนี้มาพบกับแจ็คกี้ Mega Used Car นะคะ กับรถยนต์ที่ขายดีอันดับหนึ่งที่สุดของค่ายใบพัดนะคะ คือ BMW X3 Diesel ยี่สิบ ดี M Sport ค่ะ ที่สำคัญนะคะ รถยนต์คันนี้มี Bsi ยาวนานถึง หก ปีแสนสองหมื่นกิโลค่ะ และมาพร้อมกับชุดติดตั้งลำโพง sub box นะคะ เครื่องเสียงเนี่ยกระหึ่มมากเลยนะคะ และล้อ BMW ยี่สิบ นิ้วของ BMW X5 Diesel M Sport ค่ะ คุ้มค่าที่สุดนะคะของวินาทีนี้แล้วนะคะ กับราคาที่จ่ายเพียงครึ่งเดียวของรถใหม่ป้ายแดงเท่านั้นนะคะ และ BMW X3 Diesel M Sport คันนี้นะคะ วันนี้นะคะมาพร้อมกับสีดำ Metallic ค่ะ ปี สองพันยี่สิบ Bsi ยาวนานถึง หก ปีแสนสองหมื่นกิโลค่ะ ตัวนี้นะคะ วันนี้ที่ลูกค้าจะได้นะคะ ก็คือ warranty ที่ยาวนานพร้อมกับ Mobility Service นะคะ และล้อแม็กพิเศษค่ะ วันนี้เรามาชมพร้อมกันนะคะ คือจะเป็นล้อแม็กของตัวท็อปของ BMW X5 ค่ะ ก็คือแม็กของ M Sport ตัว ยี่สิบ นิ้วเลย และยางใหม่ค่ะ คุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆนะคะ และกับออปชันของเขาอยู่แล้วนะคะ ที่มาพร้อมกับหลังคา Panoramic Glass Roof นะคะ หรือหลังคาแก้วนั่นเอง สภาพใหม่แบบนี้เลยนะคะ ภายในสวยงามค่ะ เลขไมล์นะคะ วิ่งมาเพียงแค่ เจ็ดหมื่นห้าพัน กว่าโลค่ะ ดูภายในไปพร้อมกันนะคะ เบาะภายในนะคะ ตกแต่งด้วยสีน้ำตาลเทอร่าค่ะ ลองเข้ามาดูใกล้ๆนะคะ และตัวนี้นะคะจะเป็นชุดแต่งของตัว M Sport แท้ทั้งคันเลยนะคะ คุ้มค่ามากๆเลยนะคะ เบาะหลังค่ะ โห ใหม่เนี้ยบมากนะคะ สะอาดมากค่ะ บ่งบอกถึงการใช้งานนะคะ ที่ดูแลรักษามาอย่างดีเป็นพิเศษค่ะ พร้อมกับการเข้าศูนย์ในการเปลี่ยนถ่ายของเหลวตามระยะนะคะ และการเคลม Bsi อย่างต่อเนื่องนะคะ ตามระยะเลย นอกจากออปชันของเขานะคะ ที่เต็มแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เรายังมีการติดตั้งชุดเครื่องเสียง sub box มานะคะ เพื่อเพิ่มสุนทรียภาพในการขับขี่นะคะ ทั้งเครื่องเสียงที่กระหึ่มนะคะ พลังของลำโพงนะคะที่ดังนะคะ อันนี้คือค่อนข้างคุ้มค่ามาก ชุดเครื่องเสียงนี้นะคะ มูลค่านะคะ น่าจะอยู่ราวๆประมาณ ห้าถึงหกหมื่น บาทเลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะ คุณสามารถเป็นเจ้าของรถ BMW X3 Diesel M Sport นะคะ ตัวนี้ได้เพียงแค่จ่ายนะคะ ราคาแค่ สองล้านสองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ วารันตีที่มาถึง หก ปีแสนสองหมื่นกิโลนะคะ Bsi และที่สำคัญที่สุดนะคะ เป็นเจ้าของรถคันนี้ ฟรีดาวน์จัดเต็มค่ะ ใช้เงินออกรถนะคะ ไม่เกิน ห้าหมื่น บาทเท่านั้น แล้ววันนี้นะคะ อย่าลืมค่ะ แวะมาดูรถ BMW คันนี้นะคะ ที่ Mega Used Car สาขาดอนเมืองค่ะ กับแจ็คกี้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ หก หก หกสี่ ห้าหกสามห้า แล้วพบกันที่ Mega Used Car ค่ะ